มีศิลปินเรือไฟมานำกันนี่จักชีวิตพอ
ทั้งหมดห้าห้าห้าสิบห้าสิบสามคน
ห้าสิบสามคนเลยตตกลงว่าตะเกียงเฮาปีนี้จักจักดวงครับ
สองหมื่น
สองหมื่นเลยบ่โอ้ใหญ่คักแน่อีหลีนี่นี่บ่ยอมเบิดกำลังใจนะครับ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจซอยกัน คนละไม้คนละมือ สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจ้อยๆมาแล้วครับลุงปีเตอร์เลาะเสาะแซบครับมื้อนี้พาพี่น้องนะครับ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศ เรือไฟครับพี่น้องครับ ศิลปินเรือไฟและเรือไฟที่กำลังเห็นอยู่นี่ครับ เป็นเรือไฟจากอำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง ลุงปีเตอร์สิไปสอบถามแล้วก็สิไปคุยกับศิลปินเรือไฟลองเบิ่งครับว่ามื้อนี้เพิ่นมีความพร้อมขนาดใดแล้วก็เรือไฟสิมีความใหญ่ความยาวขนาดใด อลังการบ่ปีนี้ และสิสมกับคำล่ำลือบ่ครับอำเภอธาตุพนมสิได้แซมกลับคืนหรือบ่ไปติดตามน้ำกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศประมาณนี้เลยครับ ก็ต้องวัดขนาดนะครับ แล้วก็เบิ่งขนาดไม้ไผ่ครับพี่น้องครับ เอาไม้ไผ่ลงไปแล้วก็บ่แม่นว่าสิเอาเลยเด้ครับ ก็ต้องเบิ่งว่าสิเอาไปใช้งานในจุดใดนะครับ ไม้ไผ่ที่มันแตกต่างกันนะครับ ศิลปินของเราก็จะต้องมีการเลือกคัดสรร ปีนี้เฮ็ดงานเย็นครับ ปีนี้บ่แม่นใจเย็นนะครับ เย็นฮ้อนหำพุ่นล่ะครับ ผม เพราะว่ามันแช่อยู่ในน้ำอะนะพี่น้องเอ้ยอืมเป็นปี น่าจะเป็นปีแรกด้วยซ้ำนะครับ ที่เฮ็ดในน้ำแบบนี้นะครับ ปกติหม่องที่ศิลปินเรือไฟเขายืนอยู่นี่ครับนี่หม่องขนไม้ไผ่นี่ มันสิแห้งนะครับ เป็นพื้นดินนะ สมมติว่าน้ำลง มันก็เป็นขี้ตมแน่นอนแม่นบ่เนาะก็แห้งสิเฮ็ดยากเข้าไปอีกเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยปีนี้นะครับเฮ็ดเรือไฟยากพอสมควรเลย ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ต้องใช้กำลังกายกำลังขา พอน้ำแห้งลงไปนี่ครับก็กลายเป็นขี้ตมครับบัดนี้พี่น้องเอ้ยพอเป็นขี้ตมแล้วก็เฮ็ดงานยากเด้อบัดนี้ทั้งสิมื่นทั้งสิเละทั้งสิขี้ตมติดทั้งสิมาหยังครับบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิกลายเป็นเรือไฟให้เฮาได้เบิ่งกัน ปีนี้เป็นปีที่ยากลำบากนะครับ ของศิลปินเรือไฟ แต่ทุกคนก็บ่ยอมท้อแท้บ่ยอมเบิดกำลังใจนะครับ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจซอยกัน คนละไม้คนละมือเฮ็ดให้เรือไฟนี้ออกมาสมบูรณ์แบบ แข็งแรงนะครับ ฐานของมันแข็งแรงนะ ฐานของเรือไฟจะต้องแข็งแรง แล้วก็โครงสร้างจะต้องมั่นคง ลมเริ่มมาครับบ่ย่านนะครับน้ำมาแห้งๆเขาก็บ่ย่าน เพราะว่าเขาเฮ็ดอย่างมั่นคงอย่างดี แล้วก็ออกโครงสร้างมาอย่างคักแล้ว แล้วก็เหลือแค่เอาโครงเหล็กที่เฮ็ดเป็นรูปเนาะครับเนาะเนาะมาใส่เนาะตะเกียงเนาะ ตกลงว่าตะเกียงเฮาปีนี้จักจักดวงครับ
สองหมื่น
สองหมื่นเลยบ่โอ้ใหญ่คักแน่อีหลีเด้นี่ อลังการเลยเนาะ มีบ่มีบั้งไฟอยู่บ่ พลุนะ
มันต้องมีแหละครับ
นี่อันนี้เผยความลับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มีเด้อว่าซั่นมีเด้อว่าซั่น จักละจักสิผุแบบใดดอกติ เออเฮาก็สิเว้าแบบท่อมๆโตไว้จักหน่อย อืมมีสะใภ้หลายอยู่ ลูกเคยบ่เอาเนาะเอาแต่สะใภ้เนาะ พี่น้อง เว้าพอได้ม่วนกันเด้อครับเด้อ บั้งไฟก็มีว่าซั่นว่าบั้งจีดก็มีพี่น้อง ศิลปินเรือไฟของเฮาปีนี้ นะครับแล้วก็อำเภอท่าพนมครับทุ่มทุนสร้าง นะครับทุ่มทุนสร้างกันเลยทีเดียวครับ ว่าง่ายๆครับว่าช่วงนี้นะครับตลอดลำน้ำโขงนะครับ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งไทย นะครับ จากพุ้นละครับ บริเวณหนองแสงจนฮอดหน้าสถานีตำรวจนะครับโดยประมาณ ก็สิมี โครงสร้างของเรือไฟนะครับที่เฮ็ดจากไม้ไผ่ครับพี่น้องครับ น้ำโขงขึ้นหลายครับพี่น้อง เนี่ยไปเห็นท่าแขกแขวงขมวนหม่องที่ลุงปีเตอร์มักไป นะน้ำทางฝั่งลาวตอนนี้น้ำขึ้นสูงแฮง นะครับสิบกว่าเมตรแล้วครับพี่น้องเอ้ยสิบเอ็ด สิบสองเมตรแล้วเด้นี่ อืมประมาณสิบเอ็ดเมตรกว่าๆแล้วมั้งตอนนี้นะครับ น้ำขึ้นแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เบิ่งริมน้ำโขงนะครับเนี่ย อือเถอะน้ำเนี่ย ทางลาวเนี่ยก็เริ่มแย่เข้าไปแล้วครับ น้ำเริ่มแย่เข้าไปแล้วพี่น้อง ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
เฮ็ดอย่างเนาะครับนี่ขั้นตอนเฮ็ดอย่างนี่
ขั้นตอนนะเฮ็ดไม้ไม้ขันสนอ
ไม่ขันซะเนาะโอ้เอาขึ้นไปมัดไปขันทั้งเรื่องอะไรที่
ครับครับ
ขันกับยางรถเพื่อให้มันแน่นเนาะ ขันสะเนาะครับพี่น้องครับไม่ขันสะเนาะนี่
ตอกตะปูนไม่อยู่
ตอกตะปูมันก็บ่อยากอยู่ปานใด ว่าไงทั้งตอกทั้งมัดล่ะที่ อันนี้คือศิลปินเรือไฟเลยครับพี่น้องเด้อ คุณครับลำนี้ใหญ่ขนาดอำเภอยังครับนี่นะ
อำเภอท่าพนม
อันนี้อำเภอธาตุพนมครับพี่น้องครับ เรือไฟอำเภอธาตุพนมครับลำใหญ่ครับเนี่ย สูงประมาณ จักเมตรครับสูง
สูงยี่สิบห้าเมตร
สูงยี่สิบห้าเมตรยาว ยาวแปดสิบสามเมตรนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดให้การเฮ็ดของเรือไฟนี่นะครับมันยากขึ้นอีก ระดับหนึ่งครับพี่น้อง ส่วนงานโครงสร้างนะครับ ก็ต้องใส่ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า เรือไฟก็สิค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เบื้องนี้ครับ สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าใจจอยมาแล้วครับลุงปีเตอร์ เลาะเสาะแสบครับเมื่อนี้พาพี่น้องมา เก็บเอาบรรยากาศนะครับของ ทีมเรือนะครับเรือไฟครับพี่น้องครับศิลปินเรือไฟ ที่กำลังซอยกันนะครับสรรสร้างผลงานที่ สวยสดงดงามครับพี่น้องครับ จากลำไม้ไผ่นะครับ กลายมาเป็นเรือไฟขนาดใหญ่ สูงส่ำกับตึก สามถึงสี่ ชั้นกันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ นี่คือศิลปินเรือไฟที่กำลัง ซอยกันอย่างขมักเขม้นนะครับที่ เร่งฝีไม้ลายมือนะครับในการ สร้างเรือไฟที่สวยงามครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปื๊ดคักแน่อยู่เด้อครับเด้อ วันนี้ครับลุงปีเตอร์เดินทาง มาฮอดฝั่งประเทศไทยนะครับ กลับมาเก็บเอาบรรยากาศให้ได้เบิ่งกันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งนี่ครับ นี่ก็กำลัง จัดเตรียมไม้นะครับซึ่งไม้แต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปนะครับ น้ำโขงขึ้นคักแน่ได้พี่น้องเด้อ ปกติแล้วมองนี้นะครับมันสิก็สิบ่เป็นน้ำแบบนี้ดอก แต่ว่าปีนี้นะครับน้ำขึ้นอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นอย่างคัก เลยต้องได้ลงไปงมอยู่ในน้ำนะครับเฮ็ดเรือไฟครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณพ่อ อันนี้ศิลปินเรือไฟจากอำเภอท่าพนม
ครับผม
ครับปีนี้คิดว่าใหญ่กว่าปีที่แล้วอยู่บ่ครับ
ครับใหญ่กว่าอีกอีกหกเมตร
ใหญ่กว่าปีที่แล้วหกเมตร
ครับ
ปาโธ่ เรือไฟใหญ่คักอลังการคักแสดงว่าปีนี้สิเอาแซมบ่ครับนี่
เอาแซมเดี๋ยวเอาแซมคืน
แม่นบ่
ครับ
ขอทวงคืนบ่
ครับ
ปีกายนี่ของไผได้ก่อนเหรอ
นาทุ่มคือว่า หน้าผม
แม่นบ่มันมีเขาเขาแยกเป็นหลายรางวัลเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
มันมีประเภทสวยงามกับไอ้สร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์
ครับ
แต่ว่าปีนี้ธาตุพนมยอมแพ้บ่ได้
โอ้แพ้ไม่ได้ครับ
โอ้สิเอาที่หนึ่งให้ได้ว่าซั่นมีศิลปินเรือไฟมานำกันนี่จักชีวิตเพาะ
ทั้งหมดห้าห้าห้าสิบห้าสิบสามคน
ห้าสิบสามคนเลยปาดมาซอยกันนี่
ครับ
บ่ได้ค้างคืนบ่ครับนอนบ่หรือจังใด
ไม่ได้กลับบ้าน
เสร็จแล้วก็กลับเลยนั่งรถผ่านกลับเลยเนาะครับเนาะ
นักรบเรือไฟนะครับ
นักรบเรือไฟพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับประเพณีออกพรรษาแข่งเรือยาวไหลเรือไฟนะครับต้องติดตามกันครับพี่น้องครับต้องรอชมกันครับเดือนตุลาคมที่สิมานี่ล่ะวันที่เท่าไหร่พ่อจำวันได้อยู่บ่
แล้วก็เจ็ดแปด
มื้อที่เขาสิไหลแท้ๆนี่
วันออกพรรษานะครับ
ก็คือมื้อออกพรรษาเนาะครับเนาะงานไหลใหญ่เนาะ
ครับวันออกพรรษาเลย
เอา พี่น้องไปเบิ่งปฏิทินนะครับเด้อลองไปเปิดปฏิทินเบิ่งครับว่ามื้อออกพรรษาแท้ๆนี่มื้อไหลเรือไฟใหญ่ๆนี่มันสิมื้อใดนะเพื่อสิแล้วครับพี่น้องครับเรือไฟก็ได้เพื่อสิมัดแล้วความสูงยี่สิบห้าเมตรพี่น้องเลยปาดที่ตกยาวแปดสิบกว่าเมตรพี่น้องทั้งใส่ตะปูทั้งใส่ยางรถนะครับในการมัดทุกอย่างครับพี่น้องครับที่สิให้เรือไฟนั้นออกมาอย่างแข็งแรงและก็งดงามนะครับสำหรับศิลปินเรือไฟของเราซอยกันทุกอย่างครับพี่น้องเบิ่งนี่อันนี้คือแผนกฝ่ายจัดเตรียมไม้ไผ่ส่งลงไปทางใต้ส่วนนี้ก็กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับบางอย่างส่วนผู้ยืนเบิ่งเลขอยู่หันก็กำลังเตรียมความรวยให้กับเจ้าของครับพี่น้องซื้อลอตเตอรี่จังหน่อยทางใต้นี่ครับศิลปินของเรานั่งเฮ็ดอุปกรณ์นี่ครับพี่น้องครับนี่เตรียมอุปกรณ์เนาะเฮ็ดเรือไฟน้ำท่วมเบิดแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้นี่คือสภาพจุดแหล่งท่องเที่ยวของนครพนมนะครับจุดหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็น้ำท่วมขึ้นมาพอสมควรเลยครับนักท่องเที่ยวก็คือสิเฮ็ดหยังบ่ได้ละรวมทั้งเรือนะครับก็บ่สามารถที่สิไปได้เพิ่นมาเบิ่งน้ำท่วมเรือเรือลงไปบ่ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ยน้ำมันขึ้นละคงต้องได้งดก่อนละครับสภาพนี้คงต้องได้งดก่อนนะครับพี่น้องใส่ไปเบิ่งก่อนทางใต้อืดทางใต้ก็ท่วมมาแล้วพี่น้องตลาดตลาดที่อยู่ทางใต้แลนด์มาร์คพญานาคร้านค้าต่างๆท่วมหมดแล้วครับ เสียหายเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาเป็นภัยธรรมชาติเนาะครับเนาะ ไอ้สิฮู้จักว่ามันสิมาแบบใดจังใดมันสิขึ้นมาสูงปานนี้ นะครับ รอแต่ว่ามันสิลดลงเท่านั้นแหละครับอย่าให้มันขึ้นสูงกว่านี้ นะ นี่คือบรรยากาศจังหวัดนครพนมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ลุงปีเตอร์นะครับ สวัสดีเพื่อน อ๋อ เพื่อนฮักเลยนี่
สุดยอด
โอ้ย หล่อกว่าเก่าเนาะ พี่น้องเลย ผีโผน ขึ้นฮอดเด้พี่น้องเลยคุณนะ ริมฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งนู้นก็เป็น ท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ บ่ได้ไปง่ายละลุงปีเตอร์ก็ได้ช่วงนี้ ขออนุญาตภารกิจซะก่อนเด้อครับเด้อ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางพี่ซะก่อน เดี๋ยวขอเก็บเงินอีกจักหน่อยหนึ่ง พอได้ค่าเฮือแล้วก็สิไปดอกครับ อดใจรอจักหน่อย สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากสิเบิ่ง บรรยากาศทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ ลุงปีเตอร์สิไปอยู่นะเขียนว่าก็ได้ แต่ให้เบิ่งบรรยากาศของ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนซะก่อนครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องครับฝากต้อนกันเด้อครับเด้อ และจังพบพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัว สุขสำบายดีสุขสุขคนครับปลงโปงเปง จวดสวัสดีครับ